Casio ตัวจอใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ตัวจอใหญ่และตัวเลขใหญ่มากนะครับ พอดีจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าที่ลูกค้าเก่าครับที่บางเลนนครปฐมนะครับ พอดีพี่เขาข้อมือค่อนข้างใหญ่ครับ ต้องใส่รุ่นนี้เหมาะกว่านะครับ หน้าจอจะเป็นแบบสีดำเข้มๆเลยครับ เพราะนั้นเวลาโดนแสงเนี่ยมันจะดูคมๆนิดหนึ่งนะครับผม ตัวกรอบค่อนข้างจะใหญ่มากนะ ประมาณห้าเซนนะครับผม ถ้าเทียบกับเหรียญสิบนี่ก็อื้อหือนี่นะ เอาเหรียญสิบไปวางนี่ยังไม่ได้ไม่ได้เนื้อจอมาเลยนะครับ เพราะจอมันใหญ่มาก แล้วยังไม่นับกรอบมันดีครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับผม ฟังก์ชันมีปลุกห้าครั้งจับเวลาตั้งเวลาต่างประเทศได้หนึ่งประเทศ กันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตร มีไฟให้ด้วยนะครับ เรียกว่าจัดมาให้ครบๆหมด ตัวกรอบจะเป็นสีเทาเข้มๆนิดนึงนะครับ แต่หน้าจอจะเป็นสีดำนะครับ ขนาดตัวเรือนก็อย่างที่บอกห้าเซนค่อนข้างใหญ่นะครับ ขอบตัวเรือนค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับ หนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ที่บางเลนมากนะครับ สนใจอยากได้แบบพี่ที่บางเลนบ้างนะครับ สั่งทาง ไลน์ แอดไลน์ แอดเบอร์โทรครับ ทำไม่ถูกโทรปรึกษาพี่ดูใน YouTube TikTok ทักมาในข้อความใน TikTok YouTube นะครับ เดี๋ยวพี่ตอบให้จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม